โอ้ย แม่อะไรมันจะกินดินขนาดนั้นทุกคนดู นี่ ดันครับดัน ดัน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  ยกยก ยก ยก ไป อืมดูนะ ใบเมฆเต็มใบเมฆทุกคน มา ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเจตั้งกับข้าวก่อนนะก่อนที่เราจะออกไปไถที่วันนี้ทำเมนูอะไร
ปูปัดปุ้งกะลี่
อืม
ผมชอบเจกะลี่
มันมันจอบจอบกะลี
ต้องปัดเจเจ
อ๋อ
ไม่ชอบเลย
จอบ จอบกะลีหม้อหนวดนี่มันเวียจอบ
ก็ปัดไก่นี่แหละแล้ว
เอาทำต่อทำต่อ
ถ้าบอกไม่ชอบเลย
นี่ครั้งแรกเลยใช่ไหมที่ลองทำ
มันต่างแหลกเลย
กินได้ก็กินกินไม่ได้มึงก็ต้องกินไอโอม
ห้ามบ่นกันต้องบอกว่าร้อยกันไม่ร้อยก็จะบอกว่าร้อย
ชิบหายแล้วโอมแม่กลัวยังทำไม่เป็นยังต้องเปิด YouTube ดูเลย
รบกวนถ้ามาตีจริงก็ได้ได้หมดเลยกันเดี๋ยว
เอาละครับตอนนี้เราก็ ใส่ผานตราเพชรแล้วนะทุกคน นี่ผานสี่ครับ หลังจากที่เราซื้อมาไม่ได้ใช้งานเลยวันนี้เราจะได้ใช้แล้วนะทุกคน รูสลักของตราเพชรนะครับข้างนี้ก็จะมีสองรูทุกคนซึ่งเขาได้ออกแบบมานะครับสองรูเราก็ใส่รูล่างนะครับส่วนข้างนู้นก็มีรูเดียว ซึ่งผมว่าดีเลยนะเราจะได้ไม่ต้องมาต่อหูเองนะครับ เพราะว่าเวลาไถเราจะต้องให้ผานเอียงซ้ายหน่อย ตราเพชรก็เป็นของโรงงานสากิจเนสเนรี่นะครับที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแม่เราจะไปปรับที่แล้วก็เราจะเอาผันใส่นี้นะครับไปตัดหน้าดินเพราะว่าเราจะต้องปรับพื้นที่จากที่ลาดเอียงเราจะทำให้มันเสมอเพราะเขาจะยกบ้านนะครับ นี่ครับและอุปกรณ์ของตราเพชรนะทุกคนเขายังมีรับประกันถึงหกเดือนนะครับแต่ผานเจ็ดรู้สึกว่าจะรับประกันหนึ่งปีนะทุกคน นี่บัวผานขนาดใหญ่ครับ แม่เป็นขนาดมาตรฐานลูกปืนก็ไซส์ใหญ่หาได้ตามท้องตลาดนะทุกคนใบผานก็เป็นของม้าบินเพกาซัสนะครับซึ่งแข็งๆอยู่แล้ว น้ำหนักของผานชุดนี้ก็อยู่ที่หกร้อยกิโลกรัมนะครับไม่ต้องถามว่ามันจะไถลงหรือเปล่าทุกคนผมว่าแม่ตั้งคานแน่นอน เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราออกไปดูหน้างานนะครับว่าการปรับที่ของเราจะเป็นยังไงวิธีการปรับที่เขาจะมีวิธีตั้ง center ยังไงแล้วก็สิ่งที่เราอยากรู้ว่า ผานสีของตราเพชรจะไถลงดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับทุกคน อืมรถมันแรงอ่ะทุกคน นี่ครับหน้างานทุกคนเห็นหลักตรงนั้นไหมนะแล้วก็ตรงโน้นครับเราจะตัดตรงนี้แล้วเอาไปถมฝั่งโน้นทุกคนเพราะตรงนี้เขาจะทำเป็น ปลูกบ้านนะครับตรงนี้บริเวณนี้ ตอนนี้ที่ทำงานเราใช้เกียร์สโลสี่นะครับ งานชิ้นนี้เราจะคิดเป็นงานชั่วโมงชั่วโมงละแปดร้อยบาท ผมก็กะว่าประมาณสักสามชั่วโมงนะครับตอนนี้มาดูหน้างาน แหม่ขอท่อเพิ่มแรงม้าสูตรเต็กเตอร์โอม ลั่นเลยจริงๆทุกคนได้แรงม้าเพิ่มด้วยครับ การันตีจากคนที่เขาใช้รอบก่อนเดี๋ยวเราจะเปิดจำหน่ายกันอีกทีนะทุกคนประมาณวันเสาร์นะครับเราจะไลฟ์สดขายกันในเพจรถไถสายใต้ ใครที่อยากได้ขอท่อเพิ่มแรงม้าของ เอ็ม เก้าสิบห้า เอ็ม แปดสิบห้า แล้วก็หนึ่งร้อยแปดแรงนะครับเดี๋ยวมาดูไลฟ์สดกันได้ ติดตามเพจรถไถสายใต้ไหมครับเราจะมีของดีๆมาบอกทุกคนเรื่อยๆแหละครับ อืมอืม ไม่ครับทุกคนขนาดเป็นดินควนนะตรงเนี้ย ผมบอกเลยเกือบหัวเข่าอ่ะ ยกยกยกนี่แน่ เต็มใบเมฆเต็มใบเมฆ เอาเลย โอ้โหย โอ้แม่เจ้า โอ้ยอะไรจะลงดีขนาดนี้ แม่นี่ขนาดดินมันควรนะครับเนี่ยทุกคนดู อุ้ย ใบยี่สิบหกเกือบจมผาน นี่ครับดีไม่ดีลองให้รู้กันเลยทุกคนคิดไม่ผิดจริงๆที่เราเลือกค่ายนี้ครับ อืมดูนะ แม่ ไปลูกไปไปลูกไป สุดครับสุด อืม นะครับวิธีการปรับที่นะครับต้องตั้งระดับก่อนนะทุกคน ตั้งระดับให้ได้สักฝั่งนะครับแล้วก็ลุ้นจากระดับที่เราตั้งไว้นะไล่ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบทำเป็นงานชั่วโมงแต่ก็ทำเต็มที่ครับอย่าไปดึงชั่วโมงเขานะ ใครที่มือใหม่ก็ลองดูแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับ วิธีการตั้งระดับเราก็ไถกับผานนี่เลยทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเราดันดิบกับใบมีดมันจะไม่ออกนะครับเราก็ใส่ผานบุกเบิกผานสามหรือผานสี่นะ เอามาไถดินจากที่สูงก่อนครับ แล้วก็กวาดไล่ไปเรื่อยๆตั้งระดับไปเรื่อยๆเมื่อเราได้ระดับที่เราคิดว่าโอเคแล้วเราก็ดันเดินหน้าเลยทุกคน เต็มใบมีดครับดันทีเต็มใบมีด นี่เอาจากที่สูงไปถมที่ต่ำ นี่ครับเมื่อดันหมด วางผานแล้วก็ไถอีกทุกคน แม่ดูความกินของผานตาเพชรนะทุกคน น้ำหนักดีแล้วมันกินโคตรสุดอะครับ ดูดิเกือบจมใบผานนะทุกคนยี่สิบหกนิ้ว ต้องพูดคำว่าหัวเข่าอะครับหัวเข่าอย่างเดียว น้ำหนักหกร้อยกิโลมีผลมากเลยครับ มีผลเยอะจริงๆต่อการไถให้ลงลึกหรือไม่ลึก แต่มันก็ด้วยองศาใบผานด้วยแหละผมว่า แล้วนี่ยิ่งเราใช้ใบผานตรงนะแน่นอนเลยครับไม่ต้องถามเรื่องการกินเลยอ่ะกินลึกมากทุกคนดูนะ อือถึงขั้นล้อฟรีอ่ะถึงขั้นได้ยกอ่ะทุกคน แม่ แม่สุดจริงๆนิวจอนต้าคันนี้นะครับ กระทะล้อ หมายถึงจอห์นเดียนะส่วนตัวรถสีฟ้าชอบนิวแลนด์เป็นชีวิตจิตใจนะครับแต่ตัวรถเป็นคูโบต้าทุกคน <laughs> เอาละครับดันหมดเราก็ไถกันอีกยกหนึ่ง แม่ โคตรจะสุดเลยอ่ะทุกคน อืมยก ยก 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 ไป เต็มเต็มเต็มใบเมฆเต็มใบเมฆทุกคน มา ไถกันอีกทีครับดันเสร็จก็ไถกันอีกที แหม่ลึกไม่ลึกดูเอาทุกคน โอ้ย จมจมผาน จมผาน ตาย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  โอ้ยกรึบกรับกรึบกรับกรึบกรับหัวตอเสียงหัวตอขาด อือหืออะไรจะลงดีขนาดนี้ เกินคาดอ่ะทุกคน แหมเริ่มชอบผานสี่แล้วทุกคน ปีนี้น่าจะซัดยาวผานสี่เต็มระบบนะครับผานสามไม่ใส่แล้ว <laughs> ดันครับดัน ดัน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  โลซี ยาวๆมาเลย เนี่ยครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนเห็นไหมพื้นที่นะครับจากตรงนี้มันสูงตอนนี้มันเริ่มต่ำแล้วทุกคนเราตัดจากที่สูงฝั่งนี้นะครับเอามาถมฝั่งนี้ แล้วก็ถมฝั่งนู้นนะ ไถไปคิดไปตั้งระดับไปทุกคน เออส่วนการเลี้ยงผานนะครับนี่เวลามันเต็มใบมีดแบบนี้เราจะทำยังไงให้แรงเครื่องไม่ตกนอกจากการเหยียบคันเร่งก็คือปล่อยคอนโซลเลยทุกคนปล่อยคอนโซลไปดันเลยครับเมื่อเราตั้งระดับได้ที่แล้วกำลังเครื่องยนต์มันจะแรงขึ้นนะถ้าเราไปเลี้ยงคอนโซลใบมีดอ่ะปั๊มมันจะทำงานตลอดเวลา แล้วมันจะแบ่งกำลังไปที่เครื่องยนต์ด้วยเออมันจะแบ่งกำลังของเครื่องยนต์ไปที่ปั๊มด้วยครับ มันเลยทำให้รถแรงตกไม่ค่อยมีแรง เวลาดันได้ที่เต็มใบมีดตั้งระดับได้ก็วาง control ไปเลยครับแล้วก็ใส่คันเร่งเพิ่มเติมเข้ามา นี่วาง control เลยยาวๆไปเลยเห็นไหมครับแรงยังไม่ตกเลย นะครับเแต่งเก็บหน้างานครับ จากที่เอียงนะเราก็สามารถปรับได้ให้มันเสมอนะครับทุกคนถ้าใครที่มีงานปรับที่ก็แนะนำแผนผานสามผานสี่เป็นผานบุกเบิกนะครับเพื่อไปเปิดหน้าดินแล้วก็ดันเราจะง่ายกว่าแล้วก็รวดเร็วกว่ามันจะมองดูเป็นมืออาชีพมากกว่านะครับ กระต่ายหนึ่งไม่ไหวเราก็ใช้โลสี่ครับโลสี่ไม่ไหวเราก็ใช้โลสามนะอย่าไปฝืนรถนะครับทุกคน ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นก็มาจากงานที่เราทำเดี๋ยวงานจะสอนเราไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าใครที่ดันไม่เป็นทำไม่เก่งสุดท้ายก็เก่งเหมือนกันครับฝึกฝนไปเรื่อยๆมองหน้างานแต่ละหน้างานสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับแล้วสุดท้ายเราจะกลายเป็นมืออาชีพกันหมดทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่กดไลค์กดติดตามช่องแทรกเตอร์โอมแล้วก็เพจรถไถสายใต้นะครับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ